สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้ช่อง taladnatvintage นะครับพามาดู Integrate Amp กันบ้างนะครับของ Sansui นะครับเป็น Integrate Amp ยอดนิยมเลยราคาสูงเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็คงจะเสียงดีนะครับเพราะว่าราคาสูงนะครับก็คือรุ่น AU 666 นะครับ ก็ตระกูลเลขตองนี่แพงหมดเลยนะครับที่เคยเห็น 666 777 999 อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือตระกูลเลขตองนะครับ ก็คือ คนนิยมนะครับราคาสูงนะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องคงมาจากญี่ปุ่นนะครับใช้ไฟ100 โวลต์นะครับก็คือเครื่องลูกค้ายกมาซ่อมนะครับก็ ลูกค้าเขาเอาวิทยุธานินมานะครับ รุ่นTCR 3344 แล้วก็ฝากให้ผมดูแอมให้เขาด้วยนะครับก็ปกติผมจะไม่ค่อยได้รับพวกยี่ห้อพวกนี้นะครับก็อันนี้ก็คือ ถือว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับดูให้ลูกค้าเขานะครับ ก็อาการเสียนะครับที่เขาบอกมาก็คือ มีเสียงโคกคากนะครับทีนี้ผมก็ต้องลองดูก่อนนะครับว่ามันโคกคากยังไงนะครับ เบื้องต้นคือคงต้องเปิดลองดูก่อนนะครับเดี๋ยว ผมจะลองทดสอบเปิดดูนะครับแล้วก็ เวลามีอาการก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงนะครับว่าอาการเสียนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูภายในกันหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ ซ่อมเสร็จแล้วหลังจากซ่อมเสร็จแล้วก็ จะให้มาลองฟังเสียงดูนะครับ สำหรับตัวนี้ตัวเคสเป็นไม้นะครับไม้จากโรงงานเลยนะครับไม่ได้ทำใหม่นะครับเป็นไม้จากโรงงานนะครับ อันนี้คือสภาพด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่นะครับเขาบอกเลยนะครับใช้ไฟ100 โวลต์นะครับเนี่ย100 โวลต์ แล้วก็ มี phono มี2ชุดนะครับ phono 1 phono 2นะครับ มี tuner มี AUX นะครับเสียบไมค์ได้นะครับนี่ร้องคาราโอเกะได้เลยมีไมค์นะครับเสียบไมค์ซ้ายขวาได้ เครื่องเสียงสมัยก่อนบางทีเขาเอาไป เป็นแอมประกาศด้วยนะครับเขาก็เลยต้องมีที่เสียบไมค์แบบนี้นะครับ แล้วก็ phono แน่นอนครับมันต้องมี ground นะครับ ground แท่น ต่อ phono นะครับทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับบางคนไม่รู้นะครับก็เลยบอกหน่อยว่า เวลาเสียบ phono นะครับ ตัวถังเครื่องของเครื่องเล่นแผ่นเสียงต้องมาลองแท่น ground ตัวนี้ด้วยนะครับไม่งั้น มันจะมีเสียงฮัมบือๆโคกคากอะไรไม่รู้นะครับสารพัดนะครับเสียงประมาณนั้นนะ ลองไม่ต่อดูแล้วกันนะครับเสียงมันก็จะออกมา มีเสียงรบกวนประมาณนั้นนะ ตัวนี้ทำเป็น pre ได้ด้วยนะครับทำเป็นแอมได้เป็น pre ได้นี่นะครับ ถอดยูลิงนี่ ทำเป็น pre ได้เลยนะครับ น่าจะ pre น่าจะเสียงดีนะครับนี่เขาเลยทำใช้ pre อย่างเดียวก็ได้นะครับใช้แอมอย่างเดียวก็ได้ ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆถือว่าคนชอบนะครับคนชอบรุ่นนี้ ลำโพง มี AB นะครับลำโพงต่อได้2คู่นะครับ ตัวนี้เป็นฟิวส์ลำโพงนะครับนี่ไม่ใช่ฟิวส์ ไฟฟ้าไม่ใช่ไฟเข้านะครับเนี่ยไม่ใช่กระแสไฟฟ้าเป็นฟิวส์แอมนะครับ เพื่อลำโพงช็อตอะไรประมาณนั้นมั้งตัวนี้น่าจะเป็น ซ็อกเก็ตสำหรับ ระบบเทปสมัยก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ มันสามารถพ่วง เครื่องใช้ไฟฟ้า100 โวลต์ได้เนี่ย3ตัวเลย3เครื่องเลยนะครับ ก็สมัยก่อนนี่เขามองการไกลนะครับ เขาสามารถที่ว่า จะรู้ว่าในการมีเครื่อง มีแอมหนึ่งตัวเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างอย่างน้อยๆบางทีอาจจะมี EQ บางทีอาจจะมีเทปนะครับ สมัยก่อนไม่มี CD นะครับ อาจจะมีเทปมี EQ หรือว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงอะไรพวกนี้นะครับเขาเลยทำอันนี้เผื่อไว้นะครับส่วนตัวนี้เป็นฟิวส์ของไฟนะครับ ไฟฟ้าไฟเข้านะครับนี่ฟิวส์ เท่ากับฟิวส์3ตัวเลยนะครับอันนี้ส่วนที่เป็นด้านหลังนะครับครับมาดูภายในกันนะครับของ Integrate Amp Sansui AU 666 นะครับตอง 6 นะครับ ก็ถ้าที่ดูนะครับ ขยายเป็นจานบินนะครับท่านผู้ชม ก็ฝั่งนี้ยังเป็นคู่เดิมฝั่งนี้มีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับมีเปลี่ยนมาคู่หนึ่งข้างหนึ่งอะครับข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ ก็คือมีซ่อมมาอันนี้ก็คือ เขาทำมานะครับผมยังไม่รู้เลยว่าตัวอะไรตัวนี้นะครับภาคจ่ายไฟหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าของเดิมมันไม่มีแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าใช้งานได้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็เดี๋ยว มาทดลองเปิด เสียงดูทดลองดูก่อนนะครับว่าอาการเสียเป็นไง มีน็อตหายไปตัวหนึ่ง ไม่รู้ใครแกะหม้อแปลงเล่นนะครับเนี่ยน็อตหายไปตัวน็อตหม้อแปลงนะครับ อันนี้ภายในนะครับสภาพภายใน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับมาดูอาการเสียนะครับของเครื่องนี้นะครับเขาบอกมีเสียงโคกคากนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับ เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยนะครับ ปิดเครื่องเล่นหมดแล้วก็ยังดังนะครับเห็นไหมครับเนี่ยปิด CD player แล้วก็ยังดังอยู่ เนี่ยนะครับ จะดังแบบนี้นะครับข้างซ้ายนะครับดังข้างซ้าย นี่คืออาการเสียนะครับก็จะได้ทำการซ่อมต่อไปนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ Integrate Amp นะครับของ Sansui นะครับ AU 666 นะครับก็คือตอง 6 นะครับก็ของลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับจากบางพลีสมุทรปราการนะครับ ก็มี2ตัวมาให้ซ่อมนะครับก็มีทานินตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากให้ดู ตัว Sansui ตัวนี้นะครับ Sansui AU 666 นะครับอาการเสียก็คือให้ดูตอนต้นคลิปแล้วนะครับมีเสียงโคกคากนะครับก็ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายก็คือ ลำโพงซ้าย L นั่นเองนะครับก็คือ เวลาเปิด ฟังก็คือมีเสียงโคกคากนะครับ ก็เปิดไม่นานก็เป็นนะครับหรือบางทีเปิดปุ๊บก็เป็นเลยนะครับเป็นดังแรงเลยนะครับก็เป็นข้างเดียวนะครับเสียงโคกคากนะครับ ก็เป็นที่พวกอะไรมันเสื่อมอะไรประมาณนี้นะครับก็ผมก็ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ก็ อะไรที่เปลี่ยนก็น่าจะเป็นอะไรเทียบนะครับไม่ได้เป็นอะไรแท้แบบของรุ่นนี้จากโรงงานไม่ใช่นะครับเพราะว่า มันไม่มีนะครับแบบนั้นก็ขอแจ้งท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับก็ขอคุยรายละเอียดนิดหนึ่งว่า ประเภท Integrate Amp นะครับกับ Pre-amp นะครับ สองชนิดเนี่ยนะครับก็คือมันสองส่วนนะครับ Pre-amp คือปรับเสียงIntegrate Amp ไม่ใช่ Power Amp นะครับก็คือเป็นขยายอย่างเดียวนะครับหรือบางตัวก็รวมกันก็เป็น Integrate Amp นะครับทีนี้บางตัวมันอาจจะแยกกันก็ได้นะครับ ไอ้สองส่วนเนี่ยเวลามันเสียเวลาเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะครับ มันจุดสำคัญคือมันต้องเปลี่ยนอะไรที่เหมือนกันนะครับสองข้างนะครับอะไรแท้อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้า ไม่ใช่อะไรแท้เนี่ยนะครับ ไม่ว่ายี่ห้อไหนนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับในโลกนี้นะครับก็คือถ้าเป็นแนววินเทจนะครับอายุ40 ขึ้นไปนะครับเป็น Integrate Amp แบบนี้นะครับหรือว่าเป็น Pre-amp นะครับ เสียงนะครับเสียง ข้างที่เปลี่ยนอะไรประมาณนี้สองข้างมันจะไม่เท่ากันแล้วนะครับ ก็คือ อาจจะต่างกันมากบ้างน้อยบ้างนะครับอันนี้ก็รับรองเลยว่าเสียงไม่เท่ากันแน่นอนครับไม่ว่าช่างฝีมือเก่งขนาดไหนนะครับมันขึ้นอยู่อะไรนะครับไม่ใช่ว่าช่างไม่เก่งอะไรประมาณนี้นะครับบางทีก็ อย่าไปโทษช่างเขานะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือผมก็ พูด กันตรงๆนะครับภาษาอีสานก็ว้าวกันซื่อๆภาษาใต้ก็แหลงกันชัดๆนะครับแหลงกันชัดๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ พูดกันให้เข้าใจกันนะครับประมาณนี้นะครับเพราะบางท่านอาจจะคาดหวังสูงนะครับเพราะว่าเครื่องรุ่นพวกนี้มันเป็นของโบราณมากๆนะครับ40ขึ้นไป40 50 60 ปีอะไรประมาณนี้นะครับ อะไรแต่ละตัวเนี่ยบางตัวผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ มันรูปทรงประหลาดประหลาดก็มีนะครับ มันมีทั้งแบบจานบินมีทั้งสี่เหลี่ยมมีทั้งสารพัดรูปทรงนะครับก็ IC มั่งทรานซิสเตอร์มั่งอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เวลาเปลี่ยนเนี่ย ค่าในตัวมันนะครับมันไม่เท่ากันนะครับก็คือของโบราณกับของใหม่นะครับเวลาเปลี่ยนทีนี้เวลาเปลี่ยนในการทำงานเนี่ย มันก็ย่อมไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับทรานซิสเตอร์แต่ละตัวนะครับ อัตราการขยายไม่เท่ากันนะครับเบอร์เดียวกันถ้าผลิตคนละล็อตขยายไม่เท่ากันนะครับทีนี้มันจะมีผลนะครับก็คือเสียงอาจจะเบาข้างหนึ่งแรงข้างหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็ แล้วแต่นะครับว่า อะไรตัวนั้นมันค่าขยายอัตราขยายต่างกันมากแค่ไหนนะครับ ก็อันนี้มันแก้ไม่ได้นะครับตัวนี้แก้ไม่ได้ยกเว้นว่าต้องย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไป ขอ time machine โดเรมอนนะครับย้อนกลับไปในยุคนั้นนะครับเอาอะไรกลับมานะครับเอาอะไรตัวที่เสียมาเปลี่ยนนะครับอันนี้ผม ก็พูดกันตรงๆนะครับไม่ได้ว่าโน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มันส่วนใหญ่จะเป็นเฉพาะแอมโบราณนะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับอย่างที่ผมพูดนะครับก็คือแอมโบราณอายุ40 ปี 50 ปี 60 ปีขึ้นไปส่วนใหญ่จะเป็นนะครับพวกนี้นะครับถ้าแอมรุ่นใหม่ๆไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเขาใช้อะไหล่รุ่นใหม่ละทีนี้เวลาเราใช้อะไหล่รุ่นใหม่ ก็เสียงมันก็เท่ากันอยู่แล้วนะครับเช่นเดียวคล้ายๆลำโพงนะครับท่านผู้ชมครับลำโพงถ้าลำโพงไม่ว่ายี่ห้อท่านเป็นแสนเป็นหลายหลายแสนนะครับ ถ้าท่านไปเปลี่ยนไว้นะครับซ่อมเสียงไม่เท่ากันแน่นอนนะครับ ก็คือ ข้างหนึ่งจะเบาข้างหนึ่งจะดังแรงกว่าถ้าเสียงแหลมเป็นทั้งเสียงแหลมทั้งเสียงเบสนะครับอันนี้ผมรับประกันเลยนะครับว่าเสียงไม่เท่ากันแน่นอนนะครับลำโพงฉะนั้นพวกแอมพวกนี้นะบางคนที่เขาเล่นเครื่องเสียงเป็นๆนะครับเขาก็จะขอดูนะครับว่าขยายซ่อมมาไหมซ่อมส่วนไหนอะไรประมาณนี้อันนี้คือเป็นมวยเขาเรียกเป็นมวยนะครับเขาค่อนข้างที่จะลึกซึ้งจะรู้นะครับว่า มันจะเป็นแบบนี้แต่ทีนี้ บางท่านไม่เข้าใจก็ว่าเวลาซ่อมอะไรเงี้ยนะครับต้องให้มันเป๊ะๆต้องให้เท่ากันเป๊ะๆอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง มันยากนะครับยากที่มันจะทำได้นะครับอันนี้ก็ ช่างทุกคนก็อยากจะทำให้มันดีนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับก็ฝากไว้เป็นความรู้หรือว่าความเข้าใจนะครับถ้าท่านอยากอาจจะไม่ให้เกิดปัญหาอย่างนี้ก็อย่าเล่นพวกวินเทจเก่าๆโบราณโบราณมากประมาณนี้นะครับ ก็ให้เล่นรุ่นใหม่ซะ magnet อะไรเน็ตอะไรพวกนี้รุ่นใหม่ขึ้นมานะครับพวกนี้ก็อาจจะ ตัดปัญหาประเภทนี้ได้แต่อย่างตัวนี้นะครับอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ ผมเดานะผมไม่ได้ดูข้อมูลมาก็น่าจะ1970ใกล้เคียงประมาณนั้นนะครับเนี่ยก็น่าจะ50ปีนะ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็แน่นอนนะครับรุ่นนี้แต่ว่า มันสามารถทำแก้ไขซ่อมได้อยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ว่ามันจะเอาแบบ เป๊ะๆมันคงยากอยู่นะครับอันนี้ก็คือ ผมก็ พูดแนะนำกันนะครับแล้วก็บอกข่าวบอกความรู้อะไรกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาทดลองฟังเลยนะครับตัวนี้ที่ผมซ่อมไปนะครับอันนี้นะครับข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายที่มันคลุกคลากคลุกคลากนะครับตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะลองให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับตัวนี้ใช้ไฟ110นะครับเครื่องมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับก็ผมเดาว่าอย่างนั้นนะเพราะมันใช้ไฟ100นะครับอันนี้ผมก็ผ่านหม้อแปลง100 โวลต์ไปแล้วนะครับอันนี้ต่อ CD เรียบร้อยนะครับ CD แล้วก็ ต่อลำโพงอะไรเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะเปิดเดี๋ยวเปิดเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นเสียเวลานะครับต่อลำโพงได้2คู่เลยตัวนี้นะครับ ปกติแล้วตอนแรกนะครับเวลาเปิดเนี่ยถึงเราไม่เร่งเสียงมันจะคลุกคลักคลุกคลักออกมาเลยนะครับคือ เท่ากับว่า volume มันไม่มีผลอะไรเลยนะครับประมาณนี้ นะครับต้นคลิปผมยังไม่ได้บอก ฟังก์ชัน selector เล็กน้อยนะครับมีตัวนี้ปรับ speaker ลำโพงนะครับ A B หรือว่า A B คู่กันเลยก็ได้ต่อลำโพง4ตัวพร้อมกันนะครับ2คู่พร้อมกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เสียงเบสท่านผู้ชมจะสังเกตว่าข้างในมันจะมีเงี้ยงๆออกมาอย่างนี้นะครับก็คือเขาซ้อนกันนะครับเป็น volume ซ้อนกันนะครับไอ้ประเภทนี้ผมไม่ชอบเลยนะครับเวลาเสียเนี่ย มันโคตรกับหายากเลยหรือว่าต้องแปลงเลยนะครับหมายถึงว่าจะเอาแบบเดิมอะที่มัน volume ซ้อนกันอะมันไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับโชคดีที่มันไม่เสียนะครับเนี่ยลำเสียงเสียงเบสเสียงกลางนะครับเสียงแหลมนะครับมีเสียงกลางด้วยตัวนี้นะครับก็มีซ้อนกันเหมือนกันนะครับ3ตัวนี้ซ้อนกันเลยส่วน volume ไม่มีซ้อนนะครับ volume ก็บิดก็สองข้างออกเลยนะครับแล้วก็มี balance อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ selector นะครับก็มีทั่วไปนะมีไมค์ด้วยมี selector ที่ไมค์ phono มี2ตัวเลยนะครับโอ้นี่เขาตั้งใจให้เล่นกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงเต็มที่เลยนี่ phono 1 phono 2นะครับมี tuner มี AUX นะครับแล้วก็ tape monitor นะครับก็รุ่นโบราณชอบมีนะครับผมก็หลังๆมาผมก็ไม่ค่อยเห็นความสำคัญนะปัจจุบันนะ tape monitor โบราณอาจจะใช้นะครับ แล้วก็มี stereo mono นะครับ เนี่ยนะครับ มี loudness muting มี muting ด้วยนะครับยังกับวิทยุเลย muting ก็คือเบาเสียงแค่นั้นเองนะครับเท่าที่ฟังดู มี hi-fi filter ด้วยนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีไว้ทำไมนะครับเวลาเราเปิดมันใช่ไหม เสียงมันก็จะ เสียงแหลมมันก็จะลดลงเสียงเบสมันก็จะ ลดลงอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้เขาไม่เข้าใจนะเขามีไว้ทำไมนี่นะ โอเคเดี๋ยวมาลองเสียงกันเลยนะครับผมลองเปิดเสียงให้ดูตัวนี้นะครับ เร่ง volume ไปนิดหน่อยนะครับ เบสก็ปรับหมดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า แอมญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็เบสมันก็ไม่ตุมตามเหมือนทานินอยู่แล้วครับ คือที่เสียคือข้างซ้ายนะครับเดี๋ยวผมปรับ volume ไปข้างซ้ายให้ดูนะครับแต่ว่าตอนเสีย เราไม่ต้องเปิดเสียงมันก็ดังแต่ตอนนี้มันเงียบแล้วนะครับเสียงโครกครากโครกครากนะครับ นะครับข้างซ้ายนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ย volume ข้างซ้ายเนี่ยนะครับผมปรับสุดแล้วนะครับก็เป็น volume ด้านซ้าย จะสังเกตว่าจะไม่มีเสียงโครกครากโครกครากเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ส่วนที่เป็นข้างขวาครับ ก็ทดสอบแล้วก็ปรับแล้วมีผลทุกตัวนะครับ volume อะไรพวกนี้นะครับปุ่มเปิมอะไรพวกนี้ก็เช็คหมดแล้วนะครับ balance อะไรพวกนี้ selector อะไรเงี้ยก็ สมบูรณ์แล้วครับใช้งานสมบูรณ์แล้วครับ
กุหลาบเพียงเพียง ดอกนี้บ่มีเจ้าของ แลบแย้มบ่มีไผจองเป็นเจ้าของครองใจเด็ดดอก
ครับก็จะได้นะครับเสียงดีเลยนะครับตระกูลพวกนี้นี่สุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับก็ท่านผู้ชมท่านใดชอบแนววินเทจนะครับก็ หามาเล่นกันได้นะครับแต่ว่า อะไรมันก็บางข้างในมันก็เริ่มเสื่อมๆบ้างนะครับก็บางที ถ้าให้ดีมันต้องโลทั้งเครื่องนะครับมันถึงจะ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแต่มันยากนะครับแบบนั้น ครับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับก็ขอจบการรีวิวนะครับIntegrate Amp Sansui AU 666 นะครับใช้ไฟร้อยจากญี่ปุ่นนะครับ ลืมบอกไปตัวนี้มัน 40 วัตต์นะครับต่อข้างนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าวัตต์สูง ในสมัยนั้นนะครับ ก็คลิปนี้ หากท่านผู้ใด ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ